จิ้มอีกจิ้มอีก
ตะวันทำอะไรครับ ให้อาหารอะไรครับ ห้ามกินนะครับ
โอเค
ห้ามชิมนะครับ ของนกนะครับ
น้องเพนกวินใช่ป่ะ
จิ้มอีกจิ้มอีกมันมีนิดเดียวจิ้มเยอะๆเนี่ย
กระจัง กระจังมาดูเปล่ามาดูพี่ตะวันให้อาหารนกเปล่า
แล้วจะให้เหรอให้ไหมนกนกให้น้องไหมคะให้น้องไหมคะ
กระจังดูจะให้มั่ง
ให้น้องผมไหมเดี๋ยวเนี้ยใช่เนาะโอเค
ใช่ใช่
โอ้ขอบคุณค่ะ
นกอะไรอะไก่
นกกระจาบที่เลี้ยงมาตั้งแต่ ยังไม่มีขนน่ะ
โอ้โหฝาดบ้านแล้ว อาจารย์จะฝาดบ้านแล้ว
ประจำขวัญบ้านแล้ว
กระจังหวัดบ้านเหรอ
เออเดี๋ยววันแขกมาว่าต้องฝาดบ้านก่อนอ่าไปตรงนู้นเลยตรงนู้นอ่ะตรงนู้นไม่สะอาดอ่า
โอ้
อ่ะมันไม่หา
อาหารมันมีน้อยเกินไปอ่ะ
เอาให้เรียบนะ
เอ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปนะมาอีแหวะ
ห้ามแอบชิมนะครับ
อร่อยอยู่นะขนมเอยอาหารนกเนี่ยกลิ่นผลไม้
กระจังทำอะไร
กวาดบ้านค่ะ
กระจังทำอะไร จังทำอะไรคะ
ฝาดบ้านก่อน
กอดบ้านเหรอ
อืม
โห
เอาให้สะอาดนะ
เฮ้ย
อืม
กลัว กลัวอะไร
เนี่ยเนี่ยผัดไปผัดมาอย่างเงี้ยกระจังผัดไปผัดมาอย่างเงี้ย.